สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย จุดเริ่มต้นของสงครามแห่งเมืองพล ในคมแฝก สองห้าหนึ่งสาม คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นณเมืองพลจังหวัดขอนแก่น ที่นั่นทุกคนจะได้รู้จักกับพระเอกของเรื่อง ผู้มีชื่อว่ากันเกรียงไกรนายสิบตำรวจเอกอนาคตไกล ที่เก่งกาจไปหมดทุกรอบด้าน ไม่ว่าจะทำคดีจับผู้ร้ายที่ไหน เขาก็ไม่เคยพลาด เนื่องจากตัวของกัน ได้ผ่านการฝึกวิชาต่อสู้มาอย่างหนักตั้งแต่เด็ก ทั้งสู้ด้วยมือเปล่า รวมไปถึงการใช้อาวุธหนักเบา ซึ่งอาวุธที่กันชอบและถนัดที่สุดก็คือไม้คมแฝก มันคืออาวุธประจำกายของนักเลงสมัยก่อน สร้างจากไม้เนื้อแข็งที่เหลาเป็นสี่เหลี่ยม ทรงขนมเปียกปูน ถ้ารวมด้ามจับก็จะยาวประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยผู้ใช้คมแฝกจะต้องผ่านการฝึกฝนแทบเจียนตาย จึงจะสามารถใช้คมแฝกได้อย่างช่ำชอง จนออกท่าโจมตีด้วยเหลี่ยมไม้ได้อย่างแม่นยำ หลังจากการออกปราบโจรร้ายให้สิ้นลายไปแล้วนับไม่ถ้วน เมืองพลก็สงบสุขดูน่าอยู่ขึ้นมาทันตา กันกลายเป็นฮีโร่และเพื่อนบ้านที่แสนดีของทุกคน โดยเฉพาะลุงปานกับป้าแจ้ เจ้าของร้านค้าเมืองพลที่เป็น เอฟ ซี คอยให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารกันได้กินฟรีหมด รวมไปถึงน้องตะเภา เด็กสาวจอมแก่นประจำเมือง ลูกสาวแท้ๆของลุงปาน โดยตะเภาบอกว่าพี่กันนี่แหละเป็นไอดอลของเธอ สักวันตะเภาจะต้องโตไปเก่งกาจเหมือนพี่กันให้ได้ ส่วนชีวิตครอบครัวของกันนั้น ตอนนี้เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องสาว นั่นคือพ่อก้าน แม่มาลัย และน้องกระรอก แถมกันยังได้พบรักกับสาวสวยประจำเมืองอย่างดอกไม้ และวางแผนจะแต่งงานกันในไม่ช้า เรียกได้ว่าชีวิตของเขากำลังดีเดีย กระทั่งในวันหนึ่ง กันได้รับคำสั่งให้ไปจับพวกโจรค้าอาวุธเถื่อน ที่กำลังขนสินค้าอยู่แถบตีนเขาเมืองพล ซึ่งกันก็พากำลังตำรวจบุกไปจัดการพวกมันได้สำเร็จ โดยการลงมือวิสามัญหัวหน้าแก๊งค้าอาวุธ เนื่องจากพวกมันยิงตอบโต้ แต่ความจริงที่ทำให้กันถึงกับตะลึง ก็คือหัวหน้าแก๊งโจร ดันเป็นชายที่ชื่อสนราชสีห์เจ้าพ่อมากบารมีประจำเมืองพล ที่มีหน้าฉากเป็นเจ้าของโรงปอ แต่เบื้องหลังกลับเป็นโจรค้าอาวุธเถื่อนผิดกฎหมาย การที่การลงมือวิสามัญลุงสนแบบนี้ ไม่รู้เขาคิดผิดหรือคิดถูก เพราะลุงสนนั้นคือพ่อแท้ๆของแสนราชสีห์เพื่อนรักในสมัยเด็กของเขาที่ฝึกฝนคมแฝกมาด้วยกัน เมื่อแสนทราบเรื่องที่พ่อของตนถูกกันฆ่าตาย เขาก็โกรธแค้นกันอย่างหาที่สุดมิได้ มีหนำซ้ำกันยังมาแย่งดอกไม้ สาวที่แสนแอบชอบไปเป็นคนรักอีกทำให้แสนหมดความอดทน และเริ่มวางแผนกำจัดกันทิ้งเพื่อแก้แค้น ซึ่งแผนการในครั้งนี้ แสนยังได้อัญชัน น้องสาวต่างแม่ของเขามาช่วยออกอุบายอีกด้วย เพราะอัญชันเองก็แค้นตัวกันมาก เนื่องจากในอดีตกันเคยมาจีบจนเธอตกหลุมรัก แต่สุดท้ายกันก็หนีไปแต่งงานกับดอกไม้แทน โดยแผนทั้งหมดก็คื แสนจะแกล้งชวนกันให้มากินเลี้ยงงานวันเกิดลูกน้องและหลอกให้กันดื่มน้ำผสมยานอนหลับจากนั้นแสนก็จะลงมือฆ่าลูกสมุนสักคนทิ้งเพื่อใส่ร้ายว่ากันเป็นคนฆ่าซึ่งแผนการก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นกันที่ไม่ทันระวังตัวก็ดื่มน้ำผสมยานอนหลับไปหลายแก้วจนสลบพอตื่นมาอีกทีเขาก็โดนตำรวจจับแถมยังจำนนด้วยหลักฐานคามือและพยานบุคคลทั้งงานหลังตั้งสติได้กันก็โคตรเจ็บใจที่เสียรู้แผนของแสนซะแล้วทำให้กันต้องโทษจำคุกนานถึงสิบปีเต็มในข้อหามึนเมาและฆ่าคนตายกันจึงบอกเจ้าแสนว่าสิบปีนะมันไม่นานเกินไปหรอกออกมาเมื่อไหร่ข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับเอ็งแน่ครั้งนี้ปืนในมือทำให้ข้าต้องติดคุกงั้นต่อไปนี้ข้าจะไม่ขอถือปืนอีกเพราะข้าจะถือเพียงคมแฝกเท่านั้นส่วนทางแสนก็เอาแต่ยิ้มเยาะพร้อมบอกว่าข้าจะเตรียมเงินต้นและดอกเบี้ยไว้ให้เอ็งคิดบัญชีอย่างงดงามเลยทีเดียวเพื่อนเอ้ยหลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเชื่อไหมครับฉากนั้นถึงฉากนี้เวลาก็ skip ข้ามมาตั้งสิบปีแล้วนั่นหมายความว่าตอนนี้เจ้ากันของเราก็พ้นโทษออกมาจากคุกแล้วนั่นเองเมื่อได้รับอิสรภาพที่รอคอยมานานแสนนานกันก็รีบมุ่งหน้ากลับเมืองพลบ้านเกิดของเขาเพื่อมาพบครอบครัวและคนรักแต่พอมาถึงกันกลับเห็นเพียงแค่หลุมศพของพ่อก้านพ่อของเขาเท่านั้นทางกันก็ขุ่นข้องหมองใจทั้งน้ำตาว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแม่น้องสาวและคนรักของเขาอยู่ไหนและใครเป็นคนฆ่าพ่อของเขาซึ่งระหว่างที่กันกำลังกราบหลุมศพพ่อจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อจงอางลูกชายคนเล็กของลุงปานบังเอิญมาเห็นกันเข้าเขาจึงรีบนำข่าวไปเล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนนี้พี่กันเกรียงไกรกลับมาที่เมืองพลแล้วพอตะเภาได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นมากที่ไอดอลของเธอ comeback กลับมาแล้วแต่คุยยังไม่ทันจบกันที่กำลังเศร้าเสียใจก็แวะมาหาอะไรดื่มที่ร้านของลุงปานและถามข้อมูลจากแกว่าแม่กับน้องสาวของฉันอยู่ที่ไหนแต่ลุงปานก็ไม่กล้าบอกเพราะกลัวอิทธิพลของแสนราชสีห์ถ้าลุงปานให้ความช่วยเหลือกันละก็ร้านของแกมีหวังพังพินาศแน่พอลุงปานไม่ยอมบอกกันก็โมโหจนขาดสติปาข้าวของในร้านแตกกระจายทำให้พวกนักเลงในร้านไม่พอใจเข้าไปกระทืบกันซะน่วมทางกันที่อยู่ในโหมดเศร้าก็ไม่มีกระจิตกระใจจะสู้หลังโดนกระทืบเขาก็ทำได้แค่เดินโซซัดโซเซออกจากร้านไปทางตะเภาที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบสะกดรอยตามกันไปติดๆพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กันฟังว่าตั้งแต่พี่กันติดคุกแสนราชสีห์ก็รับช่วงต่อกิจการของพ่อสนกลายเป็นเจ้าพ่อคนใหม่ของเมืองพลไม่มีใครกล้าลองดีกับแสนเลยสักคนร้านค้าในตลาดต้องมีคำว่าราชสีห์ต่อท้ายทุกร้านแต่ยังดีที่ร้านของลุงปานถูกละเว้นเป็นกรณีพิเศษเพราะแสนนั้นแอบชอบตะเภาอยู่จากนั้นแสนก็ไล่กวาดซื้อที่ดินของชาวบ้านไปทั่วแต่ทางพ่อก้านพ่อของพี่กันไม่ยอมขายไอ้แสนจึงโมโห ลงมือยิงพ่อก้านทิ้งและฝังศพแกไว้แถวนั้นเพื่อรอให้พี่กันกลับมาเห็นส่วนแม่มาลัยและกระรอกน้องสาวของพี่กันก็ถูกไอ้แสนรับไปเลี้ยงดูมีหนำซ้ำตอนนี้ดอกไม้คนรักของพี่กันก็กลายเป็นเมียของไอ้แสนไปแล้วจ้าเมื่อกันได้รู้ว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเป็นฝีมือของแสนราชสีห์ความเศร้าของกันก็ได้กลายเป็นความแค้นแต่ยังไม่ทันจะคุยจบจู่ๆลูกน้องของแสนที่บังเอิญเห็นกันในร้านของลุงปานก็ตามมาดูให้แน่ใจว่าใช่กันเกรียงไกรจริงหรือเปล่าทางกันก็ไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงพุ่งเข้าไปเล่นงานพวกมันจนหนีกลับไปฟ้องเจ้าแสนแทบไม่ทันส่วนทางแสนราชสีห์พอเห็นสภาพลูกน้องของตนก็รู้ในทันทีว่าตอนนี้กันเกรียงไกรได้กลับมาแล้วเพราะคนที่สามารถเล่นงานลูกน้องจำนวนมากของเขาได้มันมีเพียงกันเกรียงไกรคนเดียวเท่านั้นเจ้าแสนจึงสั่งระดมกำลังลูกน้องทั้งหมดเพื่อออกตามล่าตัวกันในคืนนี้แต่ไม่ว่าจะไปหาที่ไหนก็ไม่พบแสนเลยแวะมาดูที่บ้านของลุงตะโพนสัปเหร่อประจำวัดที่มีหน้าที่เก็บศพคนตายเจ้าแสนจึงสั่งให้ลูกน้องกระจายกำลังหาตัวกันให้ทั่วรวมทั้งในโลงศพด้วยแต่ลุงตะโพนก็อ้างว่าในโลงมีศพคนเป็นโรคห่าอยู่ไม่ควรจะเปิดดูนะพ่อแสนพอพวกของแสนได้ยินแบบนั้นก็ไม่กล้าเปิดเพราะกลัวจะติดโรคห่าแสนจึงทำได้แค่หงุดหงิดแล้วถอนกำลังกลับไปโดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่าแท้จริงกันของเรานั้นก็แอบอยู่ในโลงศพนั่นแหละทางกันได้กล่าวขอบคุณลุงตะโพนที่ยอมให้เขาหลบภัยอยู่ที่บ้านจากนั้นกันก็ตัดสินใจบุกไปที่บ้านของเจ้าแสนในตอนที่มันไม่อยู่เพื่อตามหาตัวแม่และน้องสาวเมื่อไปถึงกันก็สามารถจัดการกับพวกตัวประกอบจนเรียบแต่พอเข้าไปถึงในตัวบ้านกันกลับไม่พบใครเลยนอกจากอัญชันน้องสาวของแสนแถมยังเป็นอดีตแฟนเก่าของเขาซะด้วยเมื่อได้พบกันอีกครั้งอัญชันที่เก็บความแค้นมานานก็ต่อว่ากันสารพัดเนื่องจากการขอเลิกกับเธอแล้วไปแต่งงานกับดอกไม้แทนทางการพอได้ฟังก็กล่าวขอโทษอัญชันพร้อมทั้งบอกว่าถ้าวันนี้เขาจะต้องตายด้วยมือของอัญชันเขาก็ยอมแต่ตัวอัญชันก็ดันใจอ่อนยิงกันไม่ลงเพราะลึกๆแล้วอัญชันก็ยังมีใจให้กันอยู่ทางการที่เห็นแน่ชัดว่าอัญชันไม่กล้าเหนี่ยวไกจึงขอร้องให้เธอช่วยดูแลแม่และกระรอกน้องสาวของเขาด้วยตอนนี้คนที่สามารถปกป้องคนในครอบครัวของเขาได้มีแต่อัญชันเท่านั้นเมื่อฟังจบอัญชันก็ตอบตกลงและขอให้กันรีบหนีไปทางหน้าต่างห้องซึ่งกันก็ไว้ใจและลงไปตามที่เธอบอกแต่ที่ไหนได้อัญชันกลับหักหลังกันโดยการตะโกนเรียกลูกน้องของแสนทั้งหมดให้เข้ามาจับตัวกันไว้ทางกันที่เสียรู้ก็พลาดท่าโดนพวกเจ้าแสนเล่นงานจนสลบและถูกนำมาขังไว้ในโรงปอเพื่อรอเวลาถูกเผาทั้งเป็นในตอนเช้าส่วนอัญชันที่เห็นกันโดนกระทืบก็เริ่มรู้สึกผิดเธอจึงตัดสินใจใหม่ยอมเข้าไปช่วยปล่อยตัวกันให้หนีไปเพราะเธอปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ว่าแท้จริงเธอก็ยังรักเขาอยู่นั่นแหละนั่นทำให้กันสามารถรอดเนื้อมือของแสนราชสีห์หมัดได้จากนั้นในเช้าวันต่อมา ภาพก็ตัดมาทางร้านของลุงปานที่กำลังต้อนรับลูกค้าอย่างจ้าละวันและตอนนั้นจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าจากต่างแดนเดินเข้ามาในร้านเพื่อสั่งนมสดสักแก้วขอแก้วใหญ่ๆเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแต่พวกนักเลงในร้านมันกลับหัวเราะเยาะแถมยังแซวเขาว่าเป็นลูกหมาอยากกินนมแม่ทำให้ชายปริศนาคนนั้นหัวร้อนจัดเลยอัดสั่งสอนพวกมันจนยับทั้งคนทั้งร้านซึ่งชายคนนี้ก็บอกลุงปานว่าถ้าไอ้พวกนี้มันฟื้นช่วยบอกมันด้วยว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาแซวและมองหน้าฉันมีชื่อว่าเพลิงกัมปนาทเมื่อกล่าวจบเพลิงก็เดินออกจากร้านไป แล้วภาพก็ตัดกลับมาทางอัญชันที่กำลังนั่งคุยกับพนักงานคนใหม่ที่มีชื่อว่าไฟหนุ่มจอมกวนปากดีแถมเถียงเก่งซึ่งเขาถูกฝากฝังจากอาจารย์ทวีศักดิ์ผู้เป็นครูที่อัญชันนับถือให้มาทำงานในไร่แสงดาวของเธอแต่ยิ่งคุยอัญชันก็ยิ่งไม่ชอบในไฟเอามากๆเพราะเขาโคตรกวนทีนกวนขนาดนี้อัญชันจึงตำหนิไฟสารพัดว่านิสัยยียวนแบบนี้อยู่ไม่ทันข้ามวันหรอกไฟได้ยินแบบนั้นเลยขอท้าพนันกับอัญชันว่าถ้าเขาสามารถมีชีวิตรอดถึงพรุ่งนี้อัญชันต้องตกลงรับเขาทำงานในไร่นะซึ่งอัญชันก็ตอบโอเคและสั่งให้ไฟไปหาที่หลับที่นอนในบ้านพักคนงานเอาเองทางไฟก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปถามไถ่พ่อคนงานเพื่อหาที่นอนโดยที่เขาไม่รู้เลยว่านี่เป็นแผนของอัญชันที่ล่อให้ไฟเข้าไปโดนกระทืบแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะเผลอแป๊บเดียวไฟก็อาจสั่งสอนพวกคนงานทั้งหมดจนเละทำให้พวกมันไม่กล้ามีเรื่องกับไฟอีกแถมยังดูแลเขาอย่างดีชนิดที่ว่ายุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเลยทีเดียวจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเจ้าเพลิงกัมปนาทที่กลับมาอุดหนุนร้านของลุงปานอีกครั้งแต่คราวนี้เจ้าเพลิงที่บังเอิญได้เจอตะเภาก็เผลอตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจังเพลิงจึงบุกเข้าไปจีบจนตะเภาตั้งตัวไม่ทันแต่ตอนนั้นกันของเราก็แวะเข้ามาดื่มนมที่ร้านพอดีตะเภาเลยเดินหนีเพลิงไปหากันนั่นทำให้เพลิงไม่พอใจเอามากๆเขาจึงตรงเข้าไปหาเรื่องกันทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงถึงขนาดแลกกันคนละหมัดเมื่อได้ลิ้มรสชาติกำปั้นทั้งกันและเพลิงก็ต่างชื่นชมหมัดของอีกฝ่ายว่าหนักแน่นใช้ได้บอกเลยว่างานนี้ไม่จบง่ายๆเพราะพวกเขาคงซัดกันถึงตายแน่แต่ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายจู่ๆก็มีรถขายยาโฆษณาขับมาจอดที่หน้าร้านซึ่งเจ้าของรถคันนั้นก็ลงมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักว่าเขาชื่อองค์อาจชาตินักสู้เป็นคนเร่ขายยาที่เดินทางมาฉายหนังกลางแปลงที่เมืองพลและที่เขาแวะมาที่ร้านลุงปานก็เพื่อจะขอเช่าห้องค้างสักคืนระหว่างที่ยังฉายหนังที่นี่พอองค์อาจเห็นสองหนุ่มกำลังจะวางมวยเขาจึงอาสาเป็นกรรมการให้แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะซัดกันไอเสือแดนสิงห์ลูกน้องคนสนิทของแสนก็ยกพวกบุกมาจัดการกันถึงร้านพอโดนขัดจังหวะ สามหนุ่มสามมุมจึงตัดสินใจร่วมมือกันสู้กับพวกไอเสือ จนเหตุการณ์ในร้านเริ่มชุลมุนวุ่นวายไปหมด แต่ยังดีที่ตอนนั้นร้อยตำรวจโทรองเพชรไพบูลย์ก็นำกำลังตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์ไว้ทัน พร้อมทั้งจับกุมไอเสือและพรรคพวกไปขังที่โรงพักในข้อหาก่อเหตุทะเลาะวิวาท ส่วนทางกัน เพลิง และองอาจต่างก็ถูกชะตาซึ่งกันและกันทำให้ทั้งสามตกลงร่วมมือตั้งทีมต่อต้านอิทธิพลมืดของแสนราชสีห์เพราะถ้ามันยังเป็นเจ้าพ่ออยู่ เมืองพลแห่งนี้คงไม่มีทางสงบสุขเป็นแน่ จากนั้นในวันต่อมา องอาจก็นำข่าวมาเล่าให้กันฟัง เรื่องลูกน้องคนใหม่ของอัญชันที่ชื่อว่าไฟ องอาจได้ข่าวมาว่าเจ้าไฟคนนี้เป็นชายที่มีฝีมือต่อสู้ร้ายกาจแค่มาทำงานวันแรกก็กระทืบลูกน้องของแสนจนเรียบ แต่ที่น่าสงสัยก็คือเจ้าไฟนั้นนามสกุลกัมปนาทเหมือนกับเจ้าเพลิงไม่มีผิดด้วยความคาใจ องอาจจึงแอบเข้าไปคุยกับเจ้าไฟในไร่ของอัญชัน แต่ทางเจ้าไฟก็ตอบกวนส้นทีนอีกแล้ว พูดจากำกวมไม่รู้เรื่อง ว่าฉันคือไฟ ส่วนอีกคนคือเพลิง แล้วใครกันนะ จะเป็นอัคคีที่แท้จริง แต่ฉันรับประกันได้เลยว่าฉันเนี่ยคือศัตรูของไอ้แสนราชสีห์องอาจได้ฟังก็ยังไม่เข้าใจ สรุปมึงเป็นใครกันแน่วะและตอนนั้นพวกลูกน้องของแสนที่แอบอยู่บริเวณรอบๆก็บุกเข้ามาหาพวกเขาทำให้ทั้งสองต้องร่วมมือกันจัดการพวกมันให้เกลี้ยง องอาจเห็นแบบนั้นก็แปลกใจมากทั้งๆที่เจ้าไฟเป็นคนของแสนแต่ทำไมไฟถึงลงมือยิงพวกเดียวกันนั่นทำให้องอาจยอมเปิดใจเชื่อคำพูดของไฟว่าเขาคือศัตรูของแสนราชสีห์แต่จู่ๆตะเภาก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับพร้อมทั้งคัดค้านไม่ให้องอาจรับเจ้าไฟเข้าทีมเพราะดูยังไงไฟก็เป็นแค่นักเลงพเนจรชอบโกหกหลอกลวงชาวบ้านนี่อาจจะเป็นแผนของอัญชันน้องสาวของแสนก็ได้ไม่แน่เจ้าไฟคนเนี้ยอาจจะกำลังชีกอคบหาอยู่กับอัญชันด้วยละมั้งเจ้าไฟได้ยินแบบนั้นก็ขออนุญาตพิสูจน์ว่าตัวเขาไม่ใช่ลูกน้องของแสนราชสีห์และเขาก็ไม่ได้ชีกอแอบรักคุณอัญชันเลยเพราะตอนนี้สาวที่เจ้าไฟถูกใจก็คือตะเภาตั้งหากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ทันไรตกหลุมรักเขาแล้วเหรอเจ้าไฟพูดจบก็ไม่มัวลีลาลากตะเภาไปพิสูจน์ในพุ่มไม้ว่าเขาชอบตะเภาจริงๆเล่นซะตะเภาติดใจได้เสียกันเฉยเลยครับครู่นี้นี่มันอะไรกันเนี่ยเมื่อทุกอย่างเคลียร์องอาจก็รีบนำเรื่องทั้งหมดของเจ้าไฟมาเล่าให้กันฟังซึ่งกันก็เตือนองอาจว่าอย่าเพิ่งไว้ใจเจ้าไฟมากนักเพราะเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าจริงๆมันเป็นใครจากนั้นกันกับองอาจก็วางแผนครั้งใหญ่ที่จะเปิดโปงเรื่องที่ไอ้แสนค้าอาวุธเถื่อนองอาจเลยบอกกันว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจะนำหนังกลางแปลงไปฉายเพื่อรอให้ลูกสมุนของไอ้แสนออกมาดูหนังให้หมดพอสบโอกาสองอาจก็จะแอบเข้าไปในโรงปอเพื่อหาหลักฐานเองต่อมาเมื่อถึงเวลาหนังฉายแผนการก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นพวกลูกน้องทั้งหมดพากันออกมาดูหนังกันอย่างสบายใจ ซึ่งตามจริงหนังกลางแปลงนั้นต้องพากย์เสียงสดๆขณะหนังฉายแต่องอาจกลับใช้เสียงที่อัดไว้ล่วงหน้าเปิดทิ้งไว้จากนั้นเขาก็แอบลักลอบเข้าไปถึงหลังบ้านของไอ้แสนแต่องอาจก็บังเอิญมาเจอกระรอกน้องสาวแท้ๆของกันเข้าและไม่ต้องเดาเลยครับองอาจนั้นตกหลุมรักกระรอกตั้งแต่แรกเห็นแทนที่เองจะรีบไปหาหลักฐานดันยืนจีบกระรอกอยู่ตั้งนานสองนานโดยองอาจบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับกันเกรียงไกรพี่ชายของเธอนั่นทำให้กระรอกดีใจมากที่ได้รู้ว่าพี่ชายของเธอยังปลอดภัยอยู่และกำลังหาวิธีจัดการกับไอ้แสนทุกอย่างกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแม่มาลัยก็เรียกให้กระรอกรีบเข้าบ้านทำให้ฉากเลิฟซีนถูกขัดจังหวะสุดท้ายองอาจก็ต้องจำใจแยกทางกับกระรอกเพื่อไปสืบหาหลักฐานต่อในโรงปอแล้วก็โป๊ะเชะองอาจพบอาวุธเถื่อนมากมายอัดแน่นเต็มโรงปอของไอ้แสนเมื่อได้ข้อมูลหลักฐานองอาจก็รีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับท่านรองเพชรทราบว่าแสนราชสีเก็บอาวุธเถื่อนไว้ในโรงปอของตนท่านรองเพชรก็ไม่รอช้ารีบนำกำลังไปค้นโรงปอทันทีแต่พอไปค้นพวกเขากลับไม่เจออะไรเลยทำให้แผนจัดการไอ้แสนของกันกับองอาจต้องพังไม่เป็นท่าเนื่องจากไอ้แสนนั้นไหวตัวทันเคลื่อนย้ายอาวุธทั้งหมดไปซ่อนไว้ที่อื่นแล้วเมื่อแผนใช้หลักฐานไม่สำเร็จกันก็ทนไม่ไหวขโมยระเบิดมือขององอาจไปปาถล่มโรงปอของแสนทิ้งเพื่อท้าทายอำนาจของมันและรีบกลับมาวางแผนขั้นต่อไปที่บ้านของลุงตะโพนแต่ระหว่างที่ทีมของกันกำลังปรึกษาหารือพวกลูกน้องของไอ้แสนก็บุกมาเอาคืนกันถึงที่แต่พวกตัวประกอบธรรมดาก็มิอาจต่อกรกับทีมของกันได้เลยทำให้พวกมันโดนกระทืบไปตามระเบียบแถมยังโดนรองเพชรจับกุมยกแก๊งอีกรอบในข้อหาบุกรุกยามวิกาลมิหนำซ้ำหลังจากที่การระเบิดโรงปอทิ้งรองเพชรก็นำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นอีกทีและคราวนี้รองเพชรก็พบอาวุธเถื่อนถูกซ่อนไว้ใต้โรงปอเพียบรองเพชรจึงเข้าไปจับแสนถึงในบ้านแต่แสนก็ยังแถว่าอาวุธพวกนั้นไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของลูกน้องผมต่างหากที่แอบขนอาวุธเข้ามาซ่อนในโรงปอโดยพลการทำให้รองเพชรไม่สามารถจับแสนได้ทำได้เพียงแค่จับลูกน้องของแสนไปแทนเท่านั้นและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่แสนรอดจากการจับกุมมาได้โดยสมองอันชาญฉลาดของเขาแต่ถึงอย่างนั้นแสนก็ยังโมโหที่กันบังอาจมาทำลายโรงปอของเขาทำให้ธุรกิจขายอาวุธเถื่อนต้องขาดทุนไปเยอะแสนจึงวางแผนสั่งอาวุธเถื่อนจากเชียงใหม่มาเพิ่มแต่มันก็ต้องใช้ทุนพอสมควรแสนเลยสั่งให้ลูกน้องออกปล้นปั๊มน้ำมันและตลาดของป้าสีดาเศรษฐีนีประจำเมืองเพื่อหาทุนมาทำธุรกิจขนอาวุธเถื่อนต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกน้องทั้งหมดของแสนต้องอยู่เตรียมแผนปล้นห้ามออกจากไร่ราชสีห์เด็ดขาดแต่แสนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าอัญชันน้องสาวของตนกำลังแอบฟังอยู่เมื่ออัญชันรู้แผนการของแสนเธอจึงไปขอร้องให้กระรอกรีบนำเรื่องแผนปล้นของแสนไปบอกพี่กันแต่ยังไม่ทันที่กระรอกจะออกจากไร่แสนก็โผล่มาดักหน้าเธอไว้และสั่งห้ามไม่ให้กระรอกออกไปไหน พออัญชันเห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาคุยแทนว่าเธอเป็นคนสั่งให้กระรอกออกไปเบิกเงินมาใช้จ่ายถึงกระรอกจะออกไปแต่แม่ของกันเกรียงไกรก็ยังอยู่ในกำมือของพี่แสนเพราะฉะนั้นปล่อยให้กระรอกออกไปคงไม่เสียหายทางแสนที่ได้ฟังเหตุผลของอัญชันก็ยินยอมให้กระรอกออกจากไร่ไปจนได้หลังจากได้รับอนุญาตกระรอกก็รีบมุ่งหน้าไปที่ร้านของลุงปานเพื่อรอพี่กันแต่ทางองค์อาจที่เช่าห้องอยู่ที่นั่นพอเห็นกระรอกก็ไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปกอดเธอให้หายคิดถึงแถมยังชวนกระรอกเล่นจ้ำจี้บนเตียงอีกสรุปไม่สนใจเรื่องแผนปล้นแล้วสองคนนี้ดันเล่นรถไฟวิ่งเข้าภูเขากันซะงั้นกว่าจะได้เล่าแผนของไอ้แสนก็เล่นซะองอาจถึงกับขาอ่อนเลยทีเดียวนี่มันอะไรกันวะเนี่ยจากนั้นในวันต่อมาระหว่างที่ลูกน้องของแสนกำลังเตรียมการปล้นพวกมันก็โดนทีมของกันที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้ามาขัดขวางจนแผนปล้นล้มเหลวไม่เป็นท่าแถมกลุ่มขนอาวุธจากเชียงใหม่ก็โดนถล่มซะเละอาวุธทั้งหมดโดนเผาทิ้งส่วนลูกน้องก็ถูกวิสามัญอีกทั้งยังถูกจับเป็นตั้งสามคนทางด้านสมุนที่รอดมาได้ก็รีบกลับมาฟ้องแสนว่ามีคนมาดักทำลายแผนของเราหมดเลยพอแสนรู้แบบนั้นก็ยิ่งโมโหเป็นสิบเท่าแผนการปล้นของเราเป็นความลับสุดยอดแล้วมีคนรู้ได้ไงว่าเราจะปล้นที่ไหนเมื่อไหร่แสนจึงลองนึกดูดีๆว่าเมื่อวานมีใครออกจากไร่ไปบ้างซึ่งมันก็มีอยู่คนเดียวนั่นก็คือกระรอกแสนเลยจับกระรอกมาทุบตีอย่างหนักเพื่อบังคับให้เธอสารภาพมีหนำซ้ำมันยังทำร้ายแม่มาลัยจนแกสะดุดตกบันไดคอหักตายคาที่ทางอัญชันที่ทนเห็นความโหดร้ายของพี่ชายตัวเองไม่ไหวจึงยอมบอกว่าเธอเองนี่แหละที่เป็นคนสั่งให้กระรอกไปบอกพวกพี่กันนั่นยิ่งทำให้แสนทั้งโกรธและเสียใจที่น้องสาวสุดที่รักคนเดียวของเขามาหักหลังกันแบบนี้แสนจึงหมดความอดทนและสั่งให้ลูกน้องจับอัญชันกับกระรอกไปมัดไว้ที่กระท่อมเก็บอาวุธแถวตีนเขาอีกทั้งยังบุกไปจับตะเภามาเป็นตัวประกันเพิ่มอีกคนส่วนทางทีมของกันกับรองเพชรพอรู้เรื่องก็รีบบุกมาหาไอ้แสนถึงบ้านแต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยแถมกันยังต้องมาพบศพของแม่ในบ้านของไอ้แสนอีกนั่นทำให้กันยิ่งเครียดแค้นไอ้แสนเพิ่มเป็นทวีคูณมึงฆ่าพ่อกูยังไม่พอมึงยังฆ่าแม่กูและฉุดตัวน้องสาวกูไปอีกกันจึงประกาศตรงนั้นเลยว่าคนที่จะฆ่าไอ้แสนมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นทีมกันก็หาตัวไอ้แสนไม่พบพวกเขาจึงกลับมาตั้งหลักกันที่ร้านของลุงปานและตอนนั้นเองดอกไม้ก็โผล่มาเพื่อแจ้งข่าวว่าสามสาวโดนไอ้แสนจับตัวไว้ที่กระท่อมเก็บอาวุธแถวตีนเขาแต่ยังไม่ทันที่พวกของกันจะออกไปจากร้านไอ้แสนก็ขนลูกน้องนับสิบบุกมาหาพวกเขาถึงที่เพื่อประกาศท้ารบกับทีมของกันว่าถ้าไม่อยากให้สามสาวคนสวยเป็นอะไรไป พรุ่งนี้พวกของกันต้องไปเจอเขาแค่สามคนเท่านั้นนั่นคือกันเพลิงและองอาจทางกันพอได้ฟังก็อดใจไม่ไหวรีบพุ่งเข้าไปเล่นงานไอ้แสนแต่เขาก็พลาดท่าโดนมันใช้ไม้คมแฝกตีจนสลบซึ่งคราวนี้ไอ้แสนก็เปลี่ยนใจขอยิงกันทิ้งตรงนี้เลยดีกว่าปกติแสนไม่เคยขี้ขลาดถึงขนาดยิงคนที่กำลังหลับแต่สำหรับไอ้กันเขาขอเป็นคนแรกแล้วกันพอแสนลั่นไกดอกไม้ที่อยู่ตรงนั้นก็พุ่งเข้ามารับกระสุนแทนกันเต็มๆทำให้ดอกไม้ขาดใจตายคาที่ตรงนั้นเลยแสนเห็นแบบนั้นก็เสียใจมากเพราะดอกไม้คือผู้หญิงที่เขารักที่สุดตอนนี้ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรอีกแล้วทั้งพ่อน้องและหญิงที่รักพอตั้งสติได้แสนก็ยอมถอนกำลังกลับไปหลังจากนั้นในตอนเช้าทีมของกันก็ต้องพบกับข่าวร้ายสุดช็อกเพราะตอนนี้เพิงกัมปนาทหนึ่งในกำลังหลักของทีมถูกไอ้แสนยิงตายเรียบร้อยแล้วเนื่องจากเพลิงดันใจร้อนบุกไปสู้กับแสนคนเดียวทางเจ้าไฟพอได้ข่าวว่าเพลิงถูกแสนยิงตายเขากับองอาจก็รีบมารับศพของเพลิงไปฝังแถมไฟก็ยอมเล่าความจริงให้องอาจฟังว่าเขากับเพลิงคือพี่น้องแม่เดียวกันทำให้สุดท้ายเจ้าไฟก็ต้องไปสู้แทนเพลิงพี่ชายของเขาเมื่อถึงเวลานัดสามพระเอกของเราก็บุกไปหาไอ้แสนที่ตีนเขาแบบตัวเปล่าส่วนสามนางเอกก็โดนจับมัดอยู่ด้านบนถ้าสามหนุ่มเล่นตุกติกสาวๆจะถูกยิงทิ้งทันทีด้านไอ้แสนที่คุมเกมอยู่ก็สั่งให้สามพระเอกขุดหลุมเตรียมฝังศพตัวเองซะเพราะตอนนี้เขาได้สั่งให้ลุงตะโพนเตรียมลงศพไว้ให้แล้วซึ่งทั้งสามก็ไม่มีทางเลือกนอกจากขุดหลุมตามที่ไอ้แสนสั่งขุดจนเมื่อยหลังอ่ะกระทั่งลุงตะโพนนำโลงศพมาให้ถึงที่ทั้งสามหนุ่มก็ไม่รอช้ารีบไปยกโลงศพมาวางและไอ้แสนก็ต้องแปลกใจเพราะรองเพชรที่แอบอยู่ในโลงศพก็โผล่ออกมากราดยิงลูกน้องของแสนทิ้งทำให้พวกของไอ้แสนแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางส่วนลุงปานก็รอบเข้าไปปล่อยตัวสามนางเอกจนเป็นอิสระทำให้ตอนนี้แสนไม่มีตัวประกันไว้ต่อรองอีกแล้วสถานการณ์แบบนี้จะเรียกว่าสงครามย่อยๆก็ไม่ผิดทีมของกันร่วมแรงร่วมใจสู้กับพวกของไอ้แสนแบบไม่มีถอยเอาเฮ้ยไหนบอกจะไม่ใช้ปืน โอ้ยยิงไม่เลี้ยงระหว่างที่กันกำลังสาดกระสุนอย่างเมามันไอ้แสนก็ท้ากันสู้ด้วยคมแฝกแบบตัวต่อตัวแถมยังแซวว่าไหนมึงบอกจะไม่ใช้ปืนไงทางกันก็ตอบอ๋อได้จากนั้นการต่อสู้ของสุดยอดมือคมแฝกทั้งสองก็เริ่มขึ้นทันทีพวกเขาปะทะกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร แต่ด้วยความใจร้อนของแสนก็ทำให้เขาเสียท่าโดนกันตีจนช้ำไอ้แสนจึงถอยไปตั้งหลักที่กระท่อมเพื่อจุดระเบิดปาใส่ทีมของกันอย่างบ้าคลั่งมีคนได้รับบาดเจ็บหลายรายรวมไปถึงลูกน้องของแสนเองด้วยและระหว่างที่แสนจุดระเบิดเขาก็เผลอทำกล่องดินปืนหล่นกระจายมิหนำซ้ำแสนยังเผลอทำซิก้าของตนร่วงลงพื้นและเชื่อไหมครับเพราะระเบิดที่แสนจุดนั่นแหละทำให้เกิดประกายไฟจนดินปืนที่ร่วงอยู่เต็มพื้นก็ลามไปหาระเบิดในกล่องจะเหลือล่ะครับแสงพังงาด้วยความตกใจสุดขีดและกระท่อมก็ระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้ครันใครเห็นก็ว่าตายแล้วตายไหมตายครับโอ้โหฉลาดมาทั้งเรื่องดันมาสิ้นลายเพราะตัวเองซะได้สุดท้ายลูกน้องที่เหลือของแสนก็ยอมมอบตัวและในที่สุดเมืองพลก็หวนคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งไฟกัมปนาทกลายเป็นผู้กองคนใหม่และคองรักกับตะเภาแม่สาวจอมแก่นส่วนองค์อาจชาตินักสู้แท้จริงแล้วเขาคือนายอำเภอที่ปลอมตัวเป็นคนขายยาเข้ามาสืบเรื่องไอ้แสนเมื่อทุกอย่างจบลงด้วยดีเขาก็คบหากับกระรอกน้องสาวของกันอย่างมีความสุขและพี่กันของเราก็ถูกทางกรมตำรวจพิจารณาปูนบำเหน็จความดีความชอบให้เขากลับเข้ารับราชการใหม่อีกครั้งกันได้เลื่อนยศเป็นถึงผู้บังคับหมวดเมืองพลและแน่นอนความรักของเขากับอัญชันก็เจริญงอกงามแถมทั้งคู่ยังสัญญากันว่าจะไม่มีวันพรากจากกันอีกจนกว่าโลกจะยุบดาวจะดับหวานซะไม่มีแล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคมแฝก สองห้าหนึ่งสาม สำหรับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี และเว็บมะเขือเน่านั้นก็ไม่มีการลงคะแนนใดๆไว้เลยหนังเก่าเกินนะครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยคมแฝกเวอร์ชั่นนี้ออกฉายในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามและกำกับโดยคุณสมชายอาสนะจินดาอีกทั้งยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลด้านทุนสร้างและรายได้ให้ทราบเลยครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตหากมีข้อติชมก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ